เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ทัวร์ก็ต่างไปลงทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับกรณีที่ว่าแน็กชาลีออกมาพูดประมาณว่าจบแยกย้ายกับแฟนสาวชาวเกาหลีใต้กามินแล้ว เพราะตอนนี้เขาติดต่อเธอไม่ได้มาสองอาทิตย์ ล่าสุดค่ำวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา สาวกามินก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงประเด็นต่างๆ โดยเธอพูดเป็นภาษาเกาหลี และให้ล่ามแปลเป็นภาษาไทยค่ะ โดยถ้าใครอยากจะไปดูคลิปบางส่วน ก็ตามไปดูในเพจ ดี ไอ วาย Review สอง นะคะ เพจนี้เขาอัดคลิปไว้อยู่ ซึ่งก็เป็นการเคลียร์ชัดทุกประเด็นตั้งแต่ประเด็นแน็กชาลี ยันประเด็นดราม่าอื่นๆ แต่ก็มีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ตรงกับข้อมูลทางฝั่งของชาลีอยู่นะคะ โดยกามินใช้คำว่าเขาเรียกแทนชื่อแน็กชาลีทุกคำ และพูดถึงกรณีนี้ไว้แบบนี้ เธอกับชาลีได้จบความสัมพันธ์กันไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว และกลับเกาหลีเพราะว่าแน็กชาลีให้กลับ แต่สาเหตุว่าทำไมชาลีถึงบอกให้กลับเกาหลี อันนี้กามินก็ไม่ได้พูดไว้นะคะ และเธอก็ขนของกลับเกาหลีหมด โดยบางส่วนก็มีให้ส่งกลับมาทางเรือด้วย เธอบอกอีกว่าการคบกันเธอจริงใจตลอดให้ใจอย่างเต็มที่ ไม่เสียใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะทำเต็มที่แล้ว และไม่เสียใจภายหลังที่เลือกแบบนี้ และที่มาไทยในครั้งนี้ เธออ้างว่ามาด้วยความรัก เพราะเธอมีบ้านอยู่ที่เกาหลี มีแม่ที่ป่วยอยู่ มีเพื่อนฝูงและแผนเรียน แต่พร้อมจะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาหาเขา ส่วนเรื่องประเด็นสัญญางานในไทยที่ต้องมีคนจ่ายค่าปรับที่เธอทิ้งงาน อันนี้เธอบอกว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน เพราะทุกงานก็เคลียร์ทั้งหมดก่อนกลับเกาหลีแล้ว นอกจากนั้นกามินยังมีพูดอีกว่ามีคนบอกว่าเธอพูดว่าคนไทยหลอกง่าย เธอบอกว่ายืนยันแน่ชัดว่าไม่ได้พูดนะคะ และไม่รู้จักคำนี้ด้วยซ้ำ ในส่วนนี้คนไทยเขาไม่ได้โฟกัสว่าพูดหรือไม่พูดนะคะกามิน เขาโฟกัสว่ากามินคิดแบบนั้นหรือเปล่าต่างหากค่ะ ก็เอาเป็นว่ากามินก็ออกมาเคลียร์ชัดทุกประเด็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานความรักข้ามประเทศกามินเน็กชาลีแล้วจริงๆค่ะ